นิทานธรรมะเรื่อง พระธาตุกับผู้รักษา จากพระสูตรสู่ใจอันบริสุทธิ์ของสัตว์โลก ที่ขั้นหนังสือคำนำก่อนเข้าเรื่อง การครั้งหนึ่งเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว และพระมหากัสสปเถระได้กราบอภิวาทพระบรมศพเป็นองค์สุดท้าย จิตกาธานก็ติดไฟลุกโชนด้วยอานุภาพแห่งเทวดาเมื่อไฟมอดลงสิ่งที่เหลืออยู่คือพระธาตุที่งดงามดุจดอกมะลิตูมแก้วมุกดา และจุนทองคำ พระธาตุนั้นมิได้รวมเป็นหนึ่งเดียว แต่แตกกระจายออกไปตามคำอธิษฐานของพระพุทธองค์ เพื่อให้เหล่าผู้มีศรัทธาได้อัญเชิญไปสักการะบูชา และเตือนตนให้ดำรงอยู่ในธรรม เรื่องราวของเราเริ่มต้นณป่าลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งพระธาตุชิ้นหนึ่งได้ตกลงมาจากสวรรค์ และกลายเป็นบททดสอบของผู้รักษาอันแท้จริง ใบหน้าหมานกใบหน้ากระต่ายลิงตัวละครหลัก เด็กชายชื่อสัจจาผู้ใฝ่ธรรม และมีใจบริสุทธิ์ สุนัขชื่อจงรักผู้ซื่อสัตย์และเฝ้าระวัง กาชื่อปัญญาผู้มองการไกลและกล่าวความจริง กระต่ายชื่อเมตตาผู้ใจดีช่วยเหลือผู้อื่น ลิงชื่อขันติผู้ขยันอดทนและรู้จักรอ ม้วนหนังสือเนื้อเรื่อง พระธาตุกับผู้รักษา ณ ป่าเขาแห่งหนึ่งมีแสงสว่างประหลาดพุ่งลงมาจากฟากฟ้าเป็นแสงจากพระธาตุที่หล่นลงมาสู่โลกมนุษย์บรรดาสัตว์ป่าและผู้คนแตกตื่นเด็กชายสัจจาเห็นแสงนั้นขณะนั่งสมาธิใต้ต้นโพจึงเดินตามไปยังต้นกำเนิดของแสงพร้อมด้วยเพื่อนสัตว์ทั้ง สี่ ณ ตรงกลางป่าพวกเขาพบพระธาตุสีทองอารามลอยอยู่เหนือแท่นหินด้วยพลังอันสงบเย็น เสียงลึกลับดังก้องในอากาศ ผู้ใดจักรักษาพระธาตุนี้ไว้มิใช่ด้วยกำลังแต่ด้วยคุณธรรม ส่องแสงแวววาวเหตุการณ์บททดสอบ การแย่งชิงของสัตว์ป่า เมื่อมีข่าวว่าพระธาตุตกลงมาสัตว์ร้าย และผู้คนโลภก็พากันมาหมายจะนำพระธาตุไปเก็บไว้เป็นของตนเองเพื่ออำนาจและความรุ่งเรือง แต่จงรักยืนคั่นระหว่างพระธาตุกับผู้รุกรานยอมสู้แม้จะบาดเจ็บ หากเจ้าไม่ศรัทธาในธรรมอย่าแตะต้องสิ่งนี้ การตัดสินใจโดยสติปัญญา ในยามค่ำคืนปัญญาบินขึ้นฟ้า มองเห็นหมู่บ้านกำลังทะเลาะกันเรื่องใครควรได้พระธาตุ ปัญญากลับมาบอกว่า หากพระธาตุตกอยู่ในมือผู้แย่งชิงมันจะกลายเป็นของปลอมจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นจึงคู่ควร ความเมตตารักษาสมดุล เมื่อมีคนบาดเจ็บจากการแย่งชิงเมตตากระต่ายตัวน้อยนำใบไม้รักษาแผลให้ศัตรูโดยไม่ลังเล แม้เจ้าคิดจะชิงพระธาตุแต่ข้าไม่คิดจะชิงความเจ็บจากใจเจ้า ความอดทนในความวุ่นวาย ขันติลิงผู้ขยันไม่พูดมากคอยจัดสถานที่เก็บกวาดดูแลพื้นที่รอบพระธาตุอย่างสม่ำเสมอทุกวันไม่แสดงตน ข้าไม่ต้องให้ใครเห็นว่าข้ารักพระธาตุข้าแค่ทำตามหน้าที่ของผู้มีใจสงบ สายรุ้งบทสรุป เมื่อเวลาผ่านไปแสงของพระธาตุเริ่มจางลงจากเบื้องนอก แต่กลับเรืองรองในใจของเด็กและสัตว์ทั้ง สี่ เสียงจากเบื้องบนเอ่ยขึ้นอีกครั้ง พระธาตุแท้มิได้อยู่ในหินทอง หรือฟ้าเบื้องบนหากอยู่ในใจของผู้มีศรัทธาเมตตาปัญญาขันติและจงรักภักดี พระธาตุหายไปจากแท่นหินและปรากฏเป็นประกายเรืองในใจของเด็กและสัตว์ทุกตัว